โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผม SPK เราในนี้เพื่อน บัง ช่วยหน่อยสักฟรีเกม สักฟรีเกมนะ เกมสาวถ้ำผมแตกมา 80,000 นะครับแตกมา 80,000 นอนเนาะ ใครยังไม่ดูคลิปนั้นนะผมไปตามเจยกสดนะครับ ก็ ไปดูได้นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะลงช่องไหนว่านัก YouTube โน 1 X2 หรือว่านัก YouTube โน 1เฉยๆนะก็ลองเข้าไปดูทั้งสองช่องดูนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าผมจะลงช่องไหนแล้วแต่ว่าผมจะอยากลงช่องไหนนะ ก็ไปดูกันได้นะครับผม ตามให้ครบทุกช่องนะ ไก่ในชาจ๋าอย่างเงียบสิจ๊ะ เงียบงี้ไม่ได้นะนี่ เฮ้ย แต่งบแกเยอะไงเจ๊ยกสดอะแกเล่นแม่งโอ้โหงบทีละ 3-4 หมื่นไง นี่ผมเล่นงบ 20,000 พอนะ ไม่กล้าเติมเยอะขนาดนั้นนะเดี๋ยวรอ มีตังค์เยอะกว่านั้นกัน เพิ่มพูนกว่านั้นกัน เดี๋ยวจัดให้เบิ่มๆทุน 3-4 หมื่นเนี่ย คือจะเล่นเบ็ด400แม่งทุนแม่งต้องเยอะจริงเว้ยท่านผู้ชมนะ ต้องเยอะจริง แต่นี้ผมเล่นแบบวัดใจไงอาจจะเติมไม่ได้เยอะเหมือนคนอื่นนะครับแต่ผมเล่นแบบวัดใจเลย น้อยๆแต่เบ็ดแพง คือแต่ก่อนผมเล่นทุน500อ่ะก็คือ ผมเบ็ด20เลยนะครับ พอแตกช่วงนั้นโอ้โหเงินแบบ เฟ้อจัดแตกตอนนั้นแตก 200,000 เกมกันในชานะครับเกมนี้แหละไอเชี่ยของจริง หลังจากนั้นมาโอ้โหมีทุนครับมีงบพอเริ่มเล่นแบบเบ็ดแพงๆโอ้โหรู้สึกว่าเล่นง่ายกว่านะครับผมรู้สึกว่าเล่นเบ็ดแพงมันง่ายกว่านะ อันนี้ตามความรู้สึกผมนะ เวลาได้มันได้เยอะแล้วมันหยุดเลยไง แต่ทุนน้อยโอ้โหกว่าเราจะปั้นให้มันได้เยอะๆก็นานอ่ะ เอาไหลยับยับเอาไหลยับยับเพื่อนโอ้โหขาดเคยังแรก เหลือ 13,000 แล้วครับ สักหน่อยเพื่อน โอ้ เอ้ยเอาหน่อยอย่าวืดดี ขอร้องล่ะ นะ ขอต้องฟรีเกมเลยเนี่ย เฮ้ย ได้ลุ้นครับได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น ยัง3แถวใจเย็น มาเถอะอย่าให้กูลุ้นยันอันสุดท้ายเถอะ สุดท้ายอุ้ยเข้าครับเด็ด400อีเชี่ยเอาดิ ก็มาดิครับ ไปตามตูดเจยกรถไปขอร้องละ อีเชี่ยเหลือ 8,000 โอ้โหเกือบครับ อุ้ยอย่างนี้สวยอย่างนี้สวยขอตัวแพงข้างหน้าได้ปะโหไม่แพงเท่าไหร่วะ แต่ก็ได้อยู่ 15,000กำไรมาแล้วครับ 5,000 งบ 20,000 นะโอเค เอ้ยตามตูดเจ๊แกแม่งมาว่ะไอ้เชี่ยถามจริงโอ้สวยงามดีครับ มีไหมตัวแพงๆอ่ะ บึ๊บก็ให้อีก 15,000 ครับรู้เรื่องนะ โอ้ยเชี่ยขาดเคได้ไงวะช่องแรกอ่ะ ช่องว่างตั้งเยอะตั้งแยะเพื่อน โอ้โห โอเค กำไรมา 20,000 แล้วอู้ very good อุ้ยสุ่มด้วยเจเคก็ได้ โอเค แม่งสุ่มได้2ตัวตลอดเลยว่ะ เอ้ยตามเจ๊แกแม่งมาว่ะเพื่อนอีก 15,000 เอาไงล่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยถามจริง เอ้ยผมยอมรับจริงว่ะไอ้เหี้ยเจ๊แกแม่งมาว่ะ ตาม2เกมแม่งมา2เกมเลย ไอ้เชี่ยแต่ไม่ได้เล่นช่วงเวลาเดียวกันนะผมแค่ตามเล่นเกมเดียวกันเฉยๆนะครับผม สวยๆไปดิพี่ชาย ดอกไม้ไปดิช่อง3อ่ะ4หมุนครับโอ้โห 54,000 ละ โอ้โหเหลือจะเชื่อเพื่อน ขอบคุณเจยกสดเลยวันนี้ โอ้โหขอบคุณเจยกสดจริงๆนะ นี่จะแตกกว่าเจ๊แกเลยครับเล่นตามตูดเจ๊แกแม่งเอาเรื่องว่ะโอ้โหอีก 16,000อ้าวแน่นๆไปถึงแสนลูกอีกหมุนสุดท้ายเนี่ย ปักเขาให้โอ้โหกำไร 60,000 แล้วอ่ะ อุ้ยขาด scatter อีกตัวหนึ่งฟรีในฟรีไอ้เชี่ย แน่นๆครับ 73,000 <laughs> ลั่น thank you เลยเจ๊ เยี่ยแตกว่าตามเลยนะเนี่ย วันนี้ไม่ได้เล่นตามตารางนะครับ วันนี้มาเล่นตามเจ๊แกอย่างเดียวเลย เห็นแตกสาวถ้ำกับคาเนชาไง ได้มีเพิ่มอีก 3,000 อ่ะตัดเศษหน่อยอ่ะเนี่ย เลิกครับผมรอเลยครับกำไร 65,000 แน่นๆครับ <laughs> โอ้ thank you เลยเจ๊ยกสุด เจ๊แกแตกมาเท่าไหร่เดี๋ยวย้อนกลับไปดูกัน เจ๊แกแตกเท่าไหร่วะ อันนี้ปั๊บ ไหนวะ 85,000เอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ 85,000กำไร 85,000เอาเรื่อง โหดกว่ากูอีกกูกำไรแค่ 60,000 เอง <laughs> นี่ไงผม ไปตามเจ๊ไงไอเนี้ย คลิปสาวถ้ำนะครับ ลอง